สวัสดีค่ะ พี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสุขุสุขคนค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ทักทายกันอีกคลิป เย็นหรือยัง
ก็
มือกล้อง
ช่วงประมาณ5 โมงแลง 5 โมงแลงกว่าๆแต่ว่า
<laughs> บ่แม่นอากาศนี่เย็นหรือยัง
โอ้ ก็นั่นล่ะ5 โมงแลงกว่าๆแต่ว่าอากาศยัง
โอ้ย
ร้อนอบอ้าวคือเก่าพี่น้องเอ๊ยเกิดปรากฏการณ์หยังขึ้นกับประเทศไทยในปีนี้นะครับ
เออเนาะ ฮ้อนอีหลีพี่น้องเอ้าฮ้อนอีหลี
อืม
ดูแลเบิ่งแยงสุขภาพพี่น้องบ่ว่าสิเป็นไผอยู่ไสก็แล้วแต่เนาะที่มาเห็นคลิปวิดีโอกับสาวน้ำยืนซอยเบิงซอยแชร์ทักทายกันมีหยังก็พิมพ์มา พิมพ์แสดงความคิดเห็นใต้คลิปวิดีโอ เติมแฮงใจก็ขอบคุณหลายๆขอบคุณเบิดสุคนนั่นล่ะพี่น้อง ขอบคุณพิเศษ FC อีหลาอุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC นี่จริงๆเป็นมีแต่คนเป็นตาฮัก
แม่น
แม่นบ่
FC คือผู้ที่ติดตามนะครับความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านฮัก
แม่น คอย แม่น
นะครับส่วนมากก็จะเป็นคนที่มีเหตุผลนะครับมีอิหยังแหน่สาวน้ำยืน
มีความเป็นตาฮักเป็นคนใจดี
อืม
มีเมตตาเนาะให้การสนับสนุนให้การซัพพอร์ตศิลปินหรือว่าคนที่พี่น้องฮักนั่นล่ะแม่นบ่
อืม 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 อืมแล้วก็เป็นคนที่คิดดี
คิดดีทำดีนะคะ เป็นคนคือเว้าอีหลีเนี่ย FC น่ะมีแต่คนเป็นตาฮักอีหลีนะ
แม่น
จนบ่อยากเชื่อเลยว่าสิ่งที่เฮากำลังสิเว้าต่อไปนี้น่ะ ใช่เหรอ คุณเป็น FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งอีหลีเหรอ
อ้าว
หรือจั่งใด
คือเว้าแนวนี้
เอ้า พี่น้องเอ๋ยขออนุญาตเว้าแบบนี้ เพราะว่าได้ไปฟังคลิปกับน้าชู ช่องน้าชู Channel ต้องขอบคุณน้าชู
อืม
เพิ่นเว้าถึงเรื่องของครอบครัวไอ้คำมอด ไอ้คำมอส หรือว่าคำมวลเพชรบ้านแพงเฮานี่ล่ะ
อืม
เว้าถึงพี่เตย เมียของไอ้คำมอส
อืม อืม
คือเฮาก็ฮู้เนาะว่าไอ้คำมอสเนี่ยเพิ่นมาอยู่กับวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงตั้งแต่เขามาอยู่นะ จากชีวิตที่เพิ่นลำบากเนาะเป็นหนี้เป็นหยังลำบากก็ได้มาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงพ่อ
แม่น
FC เห็นบ่สาวน้ำยืนว่า ถ้าเป็น FC จริงๆน่ะ มีแต่คนดี มีแต่คนเป็นตาฮัก มีแต่คนให้ความฮัก ความเมตตา
อืม
พอฮู้ว่าเพิ่นลำบาก ทุกคนก็ซัพพอร์ต
ดูแล
FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งแม่น
เป็นกำลังใจ
FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยซอยกันให้การสนับสนุนซัพพอร์ตไอ้คำมอด
อืม
ให้มาไล่ให้กำลังใจส่งไปฮอดบ้านเพิ่นพุ่น
อืม
แม่นบ่ร้านกาแฟแน่กาแฟวิ่งเว้า
อืม
ซื้อโน่นซื้อนี่ฝากต้อนไปให้
อืม
ให้กำลังใจให้ซอยซื้อกาแฟ
อืม
โอนเป็นคะแนนไปให้แม่นบ่เยอะแยะมากมายซอยทำบุญซอยหยัง
อืม นี่คือ FC
ที่ดี
FC จริงๆอืม
FC ที่ดีและ FC จริงๆที่เป็นคนตาฮัก
อืม
แต่พอไปได้ยินนะชูเว้าบ่อยากเชื่อเลยซึ่งเรื่องนี้สาวน้ำยืนเคยได้ยินในไลฟ์สดของพี่เตยกับน้าชูนี่ล่ะ
อา อา
ขอบคุณเด้พี่น้องมี account มีช่องที่ว่าใส่ชื่อว่าไต้ฟ้า
อา
มาคอมเมนต์มื้อหนึ่งนั่นบอกว่า จะเข้ามาเบิ่งบ้านพี่เตย บอกว่ากับหัวหน้า
อืม
หัวหน้าเพิ่นชื่อวันชัยว่าซั่นหัวหน้าน่ะเป็นคนโคราชเพิ่นว่าเนาะเพิ่นจะเข้ามา
อืมอืม อืม
support เอาหินคลุกมาลงให้แล้วก็จะมาเบิ่งบ้านจะมาดูแลแบบมันปรับปรุงมันเฮ็ดอีหยังได้เกี่ยวกับบ้านพี่เตย
อื ม
ทุกคนตอนนั้นก็คิดว่ามันสิแม่นบ่ผู้ใดคือสิใจดีปานนั้นแต่ FC ตอนนั้นเนาะให้การ support
อุ๊ยพากัน
ก็ขอบคุณเพิ่นอู้ยเป็นคนใจดีเป็น
ชื่นชมพากัน แม่น
แม่นสาธุให้ได้บุญให้หยังพากันชื่นชม
เออ
นาชูกะเพื่อความระมัดระวังคือว่าเพื่ออย่าหลอกผมนะอย่าหลอกให้เราดีใจนะชูก็ถามย้ำแล้วก็ขอเบอร์ไว้
อืมอืม อืม อืม
ขอเบอร์โทรติดต่อได้
คุยกันได้
คุยกันได้ปกติแม่นค่ะ
สื่อสารกันได้ คุยกันเป็นเรื่องเป็นราวเลย
เป็นหมันเป็นหมอจนนัดหมายมื้อที่จะเอาหินคลุกเข้ามา
เออ อืม
มื้อจะเอาคนงานเข้ามาเฮ็ดงาน
อืม
มาซอยกันอยู่บ้านพี่เตย นาชูพี่เตยถ่า ตั้งแต่เช้าฮอดค่ำ
อืม
วันที่15เมษายนที่ผ่านมามิดจัดเลย
หวังวันที่15ที่ผ่านมานี่นัดว่า
แม่น นั
สิเอาหินคลุก
ดบ่แม่นนัดเทื่อเดียวเราถ่าเลยเด้นะชูว่าโทรไปหาตั้งหลายเทื่อย้ำถามคุณใต้ฟ้าเนี่ย
อืม อืม
คุณใต้ฟ้านี่เพิ่นว่าเพิ่นเป็นคนสระบุรี
อืม
แต่ว่าก่อนที่จะเข้ามาคืนก่อนน่ะนะชูก็โทรถามคุณใต้ฟ้าคุณอยู่ไหน
อืม
เพิ่นก็บอกว่าตอนนี้เพิ่นอยู่ชัยภูมิแล้ว
อืมอืม
มื้ออื่นเช้าพ้อกันพร้อมกับคนที่จะไปซอยกันเนี่ย35คน
อืม ป๊าด บ่ได้มาเฉพาะคุณใต้ฟ้ากับคุณวันชัย
บ่สิเอาคน อื่นๆสิเอาคนงานมาซอยกันนำ
เอาคน งานมาอีกตั้ง 30-40คน
แม่น นาชูก็บ่ได้ ก็บ่ได้คุยแค่นั้น
อืม
โทรไปหาหัวหน้าเพิ่นที่ว่าชื่อวันชัย
อืม
โทรไปสอบถามว่าคุณวันชัยจะเข้ามาตอนไหนจะอิหยังคุณวันชัยว่าตอนนี้ผมอยู่ขอนแก่น
อืม
พรุ่งนี้เข้าไปแน่นอนเจอกัน
โอ
พร้อมกับค้นงานที่ว่านี่ล่ะ35คน
คุณวันชัยนี่
เว้าตรงกันเลย
เป็นหัวหน้าคุณใต้ฟ้านี่นะ
แม่น
เพิ่นว่าเพิ่นเป็นคนโคราช
เพิ่นเป็นคนโคราชหัวหน้าเนี่ยเพิ่นว่า
คนโคราชมาตั๋วคนโคราชแล้ว
ก็จังว่าปัตตานีนาชูก็ได้ออกไปถ่าอยู่บ้านพี่เตยบ้านไอ้คำมอดเนี่ย
เออ เมื่อวันที่15น่ะนะอืม
แม่นไปถ่าตั้งแต่เช้าฮอดค่ำ พี่เตยก็ถ่า
มาเลยบ่ฮอดค่ำก็มาเลยบ่รถหินคุกกับคนงานมาเต็มเลยบ่
มิด มิด มิดจัด
โอ้ย
มิดจัด
บักปอบมึงเอ้ย
โทรตามกันแล้วติดต่อบ่ได้เลยทั้งสองคนบัดตานี้
อืม อืม
นาชูก็เลยได้ออกมาเว้าสู่ฟังว่า ไม่ให้ พวกเราก็ไม่ได้เสียใจ
อืม
มีหยังก็คุยกันไม่พร้อม
อืม
กะบอกตรงๆก็ได้ คือวันที่คุณอยากให้เราเนี่ยคุณอาจจะพูดมาแม่นบ่ว่าสิให้จั่งซั้นจั่งซี้เฮาก็ดีใจมีความหวังทุกคนก็แบบ
อืม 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 อืมเป็นธรรมดา
โอ้ย คนก็แฮ่งลำบากอยู่น่ะพี่น้อง
อืม แม่น
แล้วมาเล่นกับความรู้สึกแบบนี้ โอ้ย มันเหลือใจอีหลีเด้น้าชูว่าไม่ได้เสียใจนะ ถ้าแม่นแบบบ่ได้ให้กัน
อืม
คืออาจจะบอกว่าตอนนั้นน่ะคิดว่ามีกำลังได้จั่งซี้แม่นบ่
อืม
พอเวลาผ่านไปมันไม่ได้ ก็บอกกันตรงๆ
ทำไมไม่คุยกันตรงๆ
ว่าคงจะบ่ได้แล้วเด้อ หินคลุกที่บอกว่าสิเอามาให้ คนงานว่าจะเข้ามาเฮ็ดงานเบิ่งบ้านเบิ่งหยังซอยน่ะ
อืม
คือจะบ่ได้เข้ามาแล้วเด้อ บอกตรงๆก็ได้ ก็คือจะได้ไม่เสียความรู้สึก คือไม่ได้เสียใจนะ ถ้าไม่ได้นะแต่คุณมาทำแบบนี้มันเสียความรู้สึก
อืม อย่ามาล้อเล่นกับความรู้สึกของคน
แม่นพี่น้อง
คนเราน่ะ
แม่น พี่เตยเลาก็ดีใจจนน้ำตาไหลจนไห้เด้มื้อนั้น
เออ
เพราะว่า เอ้า เพิ่นคือสิใจดีแท้ก็ขอบคุณก็ด้วยบุญบารมีอีหล่าอุ๋งอิ๋งว่าซั้นเนาะว่า
อืมอืม อืม
โอ๊ย
แฮ่งมาอ้างแม่นบ่
แฮ่งมาอ้างพี่น้อง
อืม
อันนี้ถือว่าแอบอ้างเลยเด้
แม่น
แอบอ้างเป็น FC อุ๋งอิ๋ง แล้วถ้าคุณไปทำพฤติกรรมแบบนี้กับคนอื่นจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยพี่น้อง เกิดไปทำอย่างอื่นอีก ดีตั๋วบ่ตั๋วให้พี่เตยนั่น อันบ่แม่นสั่งหินคลุกเข้ามาแล้วรบกวนจ่ายเงินก่อนหน่อยเดี๋ยวจะเข้าไปเอาเงินเข้าไปให้อะตายเลยบัดนี้เออ
จ่ายเงินก่อนบ่อ๋อ หรือบ่แม่น ประมาณเที่ยงๆโทรมา
เออ
พอดีรถขนหินคลุกน้ำมันหมด เดี๋ยวผมขอเข้าไปเอาเงินสัก10,000ก่อนได้ไหม เดี๋ยวหัวหน้าผมมาถึงผมจะเอาเงินคืนให้เอ้า
เออ ค่าน้ำมันบ่แพงปานนั้น
หลายคันเด้
โอ้ย
อืม
พี่น้องเอ๋ยดีตัวกันเลยว่ากับบ่ทันฮู้นะคะว่าเหตุการณ์จะเป็นจั่งใดต่อไป แต่น้าชูออกมาเว้าแบบนี้ก็ถือว่าเสียความรู้สึกกันไป เพราะว่าหลังจากนั้นติดต่อไม่ได้เนาะ หรือถ้าเป็นจั่งใดก็ติดต่อกับน้าชูเบิ่งแล้วก็อย่าหลอกกันนะคะ
อืม
คือได้บ่ได้ก็เว้าตรงๆกับเพิ่นก็คือเพิ่นก็จะได้คุยกันกับพี่เตยพี่หยังเนาะก็จะหรือว่ามีคนอื่นที่เพิ่นจะมา
แม่น
support ในส่วนนี้เพิ่นก็จะได้มา เพราะว่าก่อนหน้านี้อาจจะมีคนอยากซื้อหินคลุกมาให้พี่เตยอยู่
แม่น อืม มีคนอยากเฮ็ดให้คือกัน
อยากเฮ็ดให้คือกัน แต่คนนี้อาสาแล้วไง
เออ
คนนี้ทีมงานนี้หัวหน้าเนี่ยคุณเนี่ยเราเป็นมันเป็นหมอมือนั่นได้ยินไลฟ์สดเลยนะน้าชูอ่านคอมเมนต์เพิ่นน่ะว่าเพิ่นนี่เชื่อถือได้คนโคราชกันเองบ่
อืม โอ้
ตั๋วกัน
คุณวันชัยนี่นะ
อันคุณใต้ฟ้าเนี่ย
คุณใต้ฟ้า
แม่นเพิ่นว่าหัวหน้าเพิ่นนี่คนบ้านเดียวกันกับอ้ายคำมอด
คุณวันชัยนี่ล่ะเออ โอ้
บ่มีหลอกมีต้มบ่มีตั๋วเพิ่นว่า
แต่ว่าสาวน้ำยืน
โอ้ยก็เลยว่า
ข้อยได้ยินข่าวแล้วข้อยก็ตะหงิดตะหงิดอยู่เดะล่ะ
เป็นหยัง
สิเอาคนเอาหินคลุกมาลงให้
เอาคนมาตั้ง 35คน
สิเอาคนมาตั้ง 35คน อัน รถแทรกเตอร์ชั่วโมง 2 ชั่วโมงก็แล้วแล้ว มึงสิขนมาเฮ็ดหยังกะด้อกะเดี้ยคนนั่นน่ะ
ก็บ่ฮู้
คันสิเฮ็ดอีหลีนั่นน่ะ
หม่องนี้ก็บ่ฮู้ แต่ว่านี่ล่ะพี่น้องคะ ก็คือเว้าสู่กันฟังเนาะ แล้วพี่น้องคิดเห็นเป็นจั่งใดในส่วนนี้ สาวน้ำยืนว่าผู้ใดก็ซ่างเถาะเนาะ ถ้าโดยเฉพาะความรู้สึกของคนที่กำลังลำบากอยู่ คือว่าเนี่ย คือไอ้คำมอส คือพี่เตย เมียเพิ่นเนี่ยเนาะ อย่าเล่นกับความรู้สึกแบบนี้ ให้เป็นคือเอฟซีอีหล่าอุ๋งอิ๋งโตจริงพี่น้อง
แม่น
ให้เนี่ยไปฮอดบ้านเลย ให้เลย บ่มีการมานัดหมาย บ่มีการแบบ คือนี่เขาเอิ้นจั่งคนใจสปอร์ต คนแฟร์อีหลี
แบบนี้เขาเอิ้นว่าตุ๋นแบบบ่ต้องดังไฟเลย
<laughs> เออเนาะ
แม่นบ่ล่ะเปื่อยเลยนะ
แม่น เปื่อยเลยแบบนี้นะคะ
โอ้โห
เอ้า
สมอง
จั่งใดกะ
สุดยอดจริงๆ เลย
แม่น จั่งใดกะจั่งฟังความต่อไปแล้วกันเนาะ เพราะว่าเห็นน้าชูออกมาเว้าแบบนี้ เฮาก็มีความรู้สึกว่า โอ้ย ข่อยคือบ่อยากพ้อแท้เด้คนแบบนี้จั่งซี้นะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่เตย เป็นกำลังใจให้ครอบครัวไอ้คำมอสเนาะ แล้วก็ขอบคุณน้าชูค่ะ ที่เคียงข้างเป็นกำลังใจกับครอบครัวไอ้คำมอสเนาะ เบิ่งติขนาดลาวแบบป้องกันขนาดใด
เนี่ย ต่อไปเฮาก็ต้องรอบคอบ ต้องระมัดระวัง คือน้าชูเนี่ยดีแล้ว
แม่น
มีเบอร์มีหยังติดต่อ แต่ว่าพอฮอดมื้อปุ๊บ
ยัง หายเบิดเลย ตั๋วนะ ยังถืกตั๋วได้นะพี่น้อง
หายเบิดเลยเบิด
เอ้า จั่งติดตามกันเด้อพี่น้องว่าเรื่องนี้จะเป็นจั่งใดต่อไป หรือเพิ่นมีปัญหาหยังอีหยังจั่งใดก็จั่งว่ากัน ส่วนพี่น้องคิดเห็นเป็นจั่งใดก็คุยกันพี่น้อง พิมพ์มาใต้คลิปวิดีโอนะคะ ขอบคุณที่ติดตามทุกคลิปวิดีโอ อยู่ดีมีแฮง ฮักแพง แบ่งปันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ